อันนี้แนวทางแนวทางการวางแผนชีวิตของพี่วันฟิลแรีพีหนึ่งเริ่มนะเปิดหลักสูตรทล์กโชว์แล้ว <laughs> น้องบิ๊กวางแผนชีวิตยอย่างไรหลังจากที่เจอปัญหามากมายมาชีวิตชีวิตผมแม้กระทั่งคนที่ว้ใจผมที่วบใจมากที่สุดผมเินโดนหกักหลังคนที่ผมรักที่สุดหกักหลังคนที่วบใจที่สุดคนที่รู้เรื่องผมทุกอย่างหากางักหลัง ผมเลยกลับมาคิดกับตองว่าในวันนี้เรามีลูกสองคนเราเลี้ยงเขาให้มันโตอย่าให้มันขาดตกบกพร่องลําบากมาเราก็เลี้ยงเขาแต่พอเราแก่มาเราต้องแบ่งเราเลี้ยงตองด้วยเพราะสุดท้ายลูกเขาต้องต้องไปมีมีผัวเขาต้องมีเมียเขาจะต้องมีลูกของเขาความสําคัญเขามันจะมีมากขึ้นอีกลําดับของเขาที่มันต้องคิดเยอะเราเป็นพ่อแม่เราอย่าไปท่าวามลำบากใจให้ลูกนี่คือขอยเป็นพอสองพันยิบหา คอยคิดเลยว่าเป็นพ่อเป็นแม่คนอย่าไปสร้างความบาดใจให้ลูกนั่นคือสร้างกรรมผูกเวรนสร้างกรรมเวีนขึ้นอย่างบ่มีเงินก็โทษหาลูกบ่มีเงินก็จริงต่างหาลูกนั่นคือสร้างสร้างทุกแต่ว่าลูกเขายินดีไหมให้อยู่แต่ถ้าเราเลี้ยงเตียงได้เลี้ยงไปเถอะอีหลีเราจะมีความสุขทุกอย่างมันจะภูมิใส่หมดเลยโดยที่เราการที่เราแบงมือมือขอเงินใครนี่มันจะเป็นเรื่องที่กินข้าวนอนหลับ ว่าคือตื้นเกินมาสิพีหาหมอนเนี่ยก็ต้องลูกกูก็ต้องสรอยแล้วแล้วเป็นอย่างหา้องด,ด,ดูแลตัวขวงนาริตาตัวเกียวไม่ต้องมาดูแลพ่อหน้ลูกหนูเลี้ยงตัวให้มันได้ให้มันกินอิ่มให้หนูมีลูกมีเต้าครอบครัวให้มีความสุขมีเวลาบ้างหนูมาเจอพ่อถูกไหมอันนี้ตอนที่เขาเป็นผู้ใหญ่เดยวไม่ต้องมาวางแผนว่าต้องส่งในใพ่อเลยอนเนั้นไม่ต้องเพราะาพ่อวางแผนตั้งแต่เด็กแล้วว่าพ่อต้องเลดูแลตัวเองเพราะคนเรามีคุณค่าในตัวเองทุกคนมีอาชีพทุกคน เราจะปล่อยให้ตัวเองลำบากไหมล่ะเรารู้ว่าข้างหน้านี่เราจะกแก่ไปหน้านี่ตอนนี้เราอายุ25อายุ60รอเราอยู่60เราสามารถนอนหลับนอนมาละ2ชั่วโมงได้ไหมไม่ได้เราเป็นลมแน่นอ่เราซีงแหย่แก่แน่นว่าตอนนี้เรา25เรานอนมาละ2ชั่วโมงเราก็ไม่เป็นอะไรเราปั๊มเงินปั๊มเงินปัมนป๊มเงินสิเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องแก่แมนว่าปัญหอยอันอนาคตยังจะเกิดเกิดเพ้าความแก่ความช้าความนิยมชุมชนลดลงพอหน้าเราเริ่มแก่ ความน่ารักก็เริ่มหายความยมเราก็จะลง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 อย่างนี้แต่ถ้าเราเผลอเผลอแบบแป๊บเดียวโดยที่ไม่วางแผนว่าข้างหน้าก็เขาบอกว่าข้างหน้าบม่มีน้ำขายเจ้าก็ยังไปเจ้าหมูจะไปเจ้าไม่มีน้ำกินเจ้าก็่าให้น้ำไปหลายไปกินท้างน้าเขาบอกว่าตรงไปเลยนะอีกสองกิโลไม่มีน้ําขายแล้วกระางมันมันน้ำมันมีมันนาำมันนั้นนี่ไม่ได้เพราะเขาบอกว่าไม่มีน้ําเราต้องเตรียมน้าไปสิ พราะถ้าเกิดเราไม่มีน้ำอะไรเราคอแห้งขอแรกเลยคือไปๆสีซโรงงานนีนน่ละคอจะอันนี้คอยมุงมงชีวิตข่เด้บางคนอาจจะฟังแล้วก็ออจริงว่ะกูต้องรีบแล้วว่ะไม่เก็บน้อยก็ให้เก็บมากแต่บางคนแต่ว่ามันไม่มีให้เก็บก็เก็บบ้างถูกไหมก็เก็บบ้างเราอย่าใช้ร่าจากกับชีวิตเราใช,ช้ชีตแปนวันใช้ทำไมใช้ได้จุดมุ่งหมายในชีวิตของเรามันต้องมีเดินเรือจะต้องมีเข็มทิศเดินชีวิตต้องมีจุดเป้าหมาย เหมือนกันเลยเดินเรือต้องมีเข็มทิศถ้าเดินเรือไม่มีเข็มทิศชีวิตคุณจ้างคุณก็ไปไม่ถูกทะเลคุณก็จะลงวนอยู่งนั่นแหละคุณบอกฟังสักทีนะถ้าคุณไม่มีใช้เข็มทิศคุณจะไม่ถึงฝั่งคุณจะวนอยู่ในกลางทะเลแอดเอนติกแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดคุณเดินชีวิตแบบมีเป้าหมายคุณคุณจะรู้ว่าคุณจะไปไหนไม่ต้องดีไม่ต้องเลิศดอย่างใครเขาเห็นบหบว่าต้องดีบอ่ต้องเลือดแต่ว่าดีได้แบบห้องห้องเพื่อนกินอิ่มอิ่มเพื่อนอะคือหาพ่าอิ่มห้องแค่หาลอยถ เราจะแบบเราจะแบบว่าอุ้ยไม่ได้หรอกเราไม่มีเงินไม่ใช่อิ่มอิ่มเรามันห้าร้อยอิ่มเพื่อนมันห้าพันก็เรื่องของเพื่อนแต่เรารู้ว่าเราจะอยู่ไงให้มันรอดอย่าไปบางพึ่งลูกจําไว้แล้วเขาจะบวเราเขาจะบวกลำบากใจเขาจะบวสร้างความทุกข์ความยากให้ลูกเขาเลยอาทิเย์นาตติตัวเกี่ยวนาติตาตัวเกียว,นวเยวนี่ยคือสบายใจเลยเถ,ถามานเนี่ยบอ่อต่อไมาอยู่งยายน้าฉันเลยอืมรอดแตลรับมอดวงจากฉันจากพรนเป็นอย่างแนนบอเพราะเราสร้างเขาข,ขึ้นมา ตอนเขาจะเกิดเขาไม่ได้บอกว่าโทรมาขอเราเกิดคุณพ่อให้หนูเกิดหน่อยให้เกิดได้ไหมไม่ไ,ไม่เขาไม่ได้บอกมีแต่เราบอกว่าเราเราเสิร์งกันอ่ะคนเรามันเสืร์งกันต้องลูกก็ต้องออกเห็นมัเข้าหัวเราหลุดลูกมันพ้าละแต่ลูกขึ้นหนาทีของเราถ้าอะไรคุณคิดว่าลูกถ้าอะไรคุณบอกว่าถ้าละลายลูกอะไรคนผิดนะนะลูกไม่ใช่พาละนะพาดละคึองวัดรถอืม งวดลูคือผ่าละ่ะค่าไฟคือผ่าละ่ะแต่ว่าหน้าที่คือการเลี้ยงลูกบางคนเครียดหลไรกูลูกมาลำบากลูกเป็ผ่าละ่ะไอ้กูจิ๋วตรงไอ้เงี้ยน,นะลูกแล้วเอาให้อย่างละลูกขันหูงูมันจะควางบ่มีกำลังในการเลี้ยงเขาถูกปะอือควงในสิบบมีเขาเพิดัแล้วว่าลูกฉันคือภาระฉันต้องเขาอยู่แค่ไหนเขาเลี้ยงเขาแค่นั้นแหละเขาต้องไปให้เขาเลือดพอเราลูกเราต้องไปอยู่ แบบระดับเลิศดนะแต่ว่าดูดูดูอนพื้นฐานตัวเองดูเงินในกระเป๋าตัวเองไม่เพียงพอแล้วเกิดความเครียดดูเขาไม่สมีเข้ากัเรื่องสมีล่ะเขา้าไปงเลลี่ยอเอย่างมันสูงม,มากไม่มียนบอยเสาบาเป็นยังเขาช่อเฮดประก,กาศให้ลูกข่อยลอยล้านพันลา้านข่บ่เฮดพราะว่าหยังชุดไทยเราไข่ก็ต้องเรียง,งเขาผู้เกา่าเฮดแหล่วกนย้เลื่นอนโซงระวางท่ากับบได้นั่นละ่ะซีนีล่ข่ถ้าบางเพราะว่าคือเปประกาศให้ลูกเนี้ยอานานีปีละหลายล้านไม่ทำเพราะว่า ไม่รู้ว่าระหว่างชีวิตระ,ระหว่างกลางของชีวิตเนี่ยจะหาเงินได้แบบนี้อีกไหมเราต้องเซฟตัวเองพวกการฝากเงินออมเงินที่แบบว่าต้องฝากปีละสองล้านปีละห้าล้านน่ะถ้าเจ้าฝากบกครบตามมันเกิดซ้ำขาดทุนแล้วใช่ไหมละ่ะลูกเห้พาร,ราลูกความสูขรูปลูกไม่ใช่สมบัตินะลูกขึ้นลูกเนี่ยเขาเขาเรียอยางไรตะกายเขาบวชสมาเป็นเลี้ยงอย่าง,างไ้เลี้ยงไตรตะกายแต่ใจเขานน่ เราก็ไม่รู้อีกนะตัวมาก็ไม่รู้อีกเขาเลี้ยงในตะกายแต่ว่าใจมัน่องของเขาดวงดีกับเขาก็ดีดวงบ่ดีเขาก็ดืด้อกเมือนกะหยาบก,กันนี่แลลวคุ้นกับว่ากันไปแต่กับโทษเขาอะไรกันปล่อยไปชีวิตเขาหม,ม,ามื่นคนกดติดตามหรือยังกดติดตามผมไปพี่น้อง